วันนี้เวลา 8:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา 2564 เป็นวันแรก มีผู้ทรงคุณวุฒิสาขาต่างๆเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรอบเช้าและรอบบ่ายจำนวนทั้งสิ้น 4,187 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าบัณฑิตผู้ได้ร่ำเรียนสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาบัตรในวันนี้ย่อมต้องเล่าเรียนศึกษามาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 20 ปีคงจะทราบตระหนักว่าการศึกษาย่อมมีส่วนสำคัญอยู่ 3 ส่วนคือวิชาความรู้วิธีการหาความรู้และการใช้ความรู้ วิชาความรู้นั้นเป็นหลักสำคัญเพื่อหาเลี้ยงชีพส่วนที่ 2 คือวิธีการหาความรู้เป็นเครื่องมือแสวงหาความรู้แม้เมื่อสำเร็จการศึกษาไปแล้วเมื่อเล่าเรียนอยู่ก็ดีเมื่อจะต้องหาความรู้โดยตรงหรือแก้ปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี วิธีการหาความรู้คือการรู้จักตั้งข้อสังเกตตั้งคำถามการแสวงหาข้อมูลหลักฐานพร้อมทั้งการพิจารณาวิพากษ์หลักฐานว่าควรเชื่อถือหรือถูกและถูกต้อง การวิเคราะห์ข้อมูลเรื่องราวเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงสังเคราะห์เป็นความรู้พร้อมทั้งการเข้าใจคิดไตร่ตรองสถานการณ์บริบทต่างๆจนสรุปได้ความรู้นำไปใช้การได้นับเป็นเครื่องมือหรืออาจกล่าวได้ว่าเป็นสมบัติสำคัญที่ควรจะได้จากการศึกษาเล่าเรียนซึ่งจะใช้ได้ไม่หมดสิ้น ความรู้จะงอกเงยและเป็นความรู้ที่ถูกต้องถูกตรงก็ด้วยวิธีการหาความรู้ที่ถูกต้อง ทั้งยังเป็นกรอบป้องกันไม่ให้หลงผิดทางความรู้ การนำความรู้ที่ผิดไปใช้อย่างผิดๆความเสียหายใหญ่จะเกิดขึ้นในทางตรงกันข้ามหากนำความรู้อย่างมีวิจารณญาณรอบคอบมีสติปัญญาสอดส่องเหมาะควรแก่การเกิดเป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและส่วนรวมได้อย่างแท้จริง
นางสาวอติการไกรโชค